สิทธิ์สทธวัชชัยกับแรมโบ้ลูกสังแก้ว เพชรสยามสิทธิ์ผาดาวกับชันชัยทองเพิ่มพูน ชนะศึกสอดีไทยกับ วุฒิชัยสิทธิ์สจเปียกหนึ่งสยาม หนองแหวงยิมกับ เวลาลูกสังแก้วครับวันที่สิบครับวันเสาร์นะครับเสาร์ที่สิบ
ถ่ายไม่ได้
มวยคู่นี้เป็นมวยคู่ที่แปดตามรายการเลยครับฝ่ายแดงคุณผ่านน้อยปาลีตำนานป่าฝ่ายน้ำเงินชายเล็กศักดิ์สมชาย คู่ต่อไปครับยอดทวีทรัพย์สอทวีทรัพย์กับ สิทธิลำสอดวงเดือนและปิดท้ายด้วยเอกกระล่อน สิทธิ์จ่าออยกับแวนก้า ลูกหนองกุ่น ยังเหลืออีกสามคู่นะคู่นี้ครับ วันพุธครับ Wednesday Friday at Thai Boxing ที่สยามสเตเดียม ทุกวันพุธวันศุกร์ครับก็มาชมกันได้ที่สนามมวยของเราแห่งนี้ครับวันศุกร์ก็มีการถ่ายทอดทางช่องจักกินจาครับ ท่านสามารถเปิดช่องจักกินจาดูได้หากว่าอยู่ทางบ้านนะครับทุกวันศุกร์ครับตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปครับ
ถ่ายเสร็จแล้วอ่ะเวเวเวลาไปซ้อมมึงเปิดดูกันป่ะน่ะ
เปิดเปิดกับเขาเวลาว่าง เขาเปิดตอนซ้อมอยู่โดนด่า
โดนเนี่ย
ฝ่ายแดงครับคุณผาน้อยสาลีสตาร์ป่าฝ่ายน้ำเงินชายเล็กจากสมชายครับนี่ครับของคุณสมชายที่คนนี้ครับ เป็นผู้ร่วมจัดการไหลไว้ครับวันนี้ก็ให้เกียรติที่คาดเข็มกลัดคุณสมชายที่คนนี้ครับ มีนักมวยมาชกในวันนี้อยู่ฝ่ายน้ำเงินครับชายเล็กครับคนนี้ครับ
ทำไมต้องเช็คฟันยาวด้วยวะ
ยกที่หนึ่ง
เอามือดีนะเลยป๊อกมือได้ลูกแน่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 อยู่เลย
เอามือเลย
ใกล้ใกล้เลย
เอามือดีเอามือดีเอา มือดีเอา เอามือ
ใกล้เลยปั๊ม
ปัง ใกล้เลย
ไปเลยปั๊ม เอาใกล้ดิ เลยใกล้ดิ
ปังมือส่งไว้
ไปนั่นปั๊มไปนั่นดิ มือดิ ปองเลยใกล้เลยปองจับเลยปองปองจับเลยปอง
ปังมือว่ะปัง
มือดิ
ปัง
ไปได้เลยบังซ้ายได้เลย
ปังมือดีๆปัง ปังมือดี
ไอ้นี่ยืนได้เลยปองยืนได้ลูก ไอ้ใกล้เลยไฟมาเตะเตะขวาเดียวปองไปได้เลยปอง ดึงหลังมาดิ สายลงเตะเตะขวานั่น ไอ้ปองเตะขวานั่นสายลงเตะขวานั่นไอ้ปอง
ๆเออ
ยืนหาทางไว้ปอง
ดี
เอ้ยยกยกยก ไปมาหลังมา
หมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปก็ทวีกับ สิทธิลำนะครับเดี๋ยวนะคู่ที่เก้านะขอให้นักมวยได้เลยครับ
ไม่รู้อ่ะ มันดัง มา
สามไฟหลังเขาทิ้งตัวนอน เขาเขายกสามไปเขาทิ้งตัวเดี๋ยวต้องทำให้เขาเหนื่อยกว่านี้ แรงมีหมัดยิงเข้าไปมีอะไรไปไม่ต้องง้างลูก ไม่ต้องเล่นฝีมือบังแล้วเสียบเข้าไปขุดออกแรง นะ ออกแรงง้างจังหวะตีแบบนั้น กล้าออกโดนไม่โดนกล้าออกปุ๊บวางตีไป ไปเข้าไป ขวาง จับได้จับจับไม่ได้ลุก ตัวในที่สุดออกไปเขากันอย่างเดียวลูกพอเขากันกันยิงเลยปุ้งนะ นะอย่าไปจับตายเข้าใจป่ะพอเขากัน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 ของมันจะปั้งลุกตัดตี แต่ถ้าเดิน ชกให้เหนื่อยเลยใจเขานิดเดียวเขาอยู่ไม่ได้หรอก นะ นะ ไม่ต้องง้างเยอะนะเขาขวางขวางขวางเนี่ยมีหมัดช่วยกับหมัดต่อยแล้วปัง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 เลย
ห้า
ปัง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 ใกล้ๆดันเข้าไปออกตีนเลย
คู่ที่สองครับ ผมต่อครับส่งต่อคู่สองครับ
บอลเน้นๆเลยบอลเน้นๆเลย
ไอ้เอามือเลย
ไปไม่ใช่เยอะกว่านี้
มาใกล้ลูก
ใกล้ๆเลย
แอนแทงเออยกเออ แทงยกแทงออกยกเลยดึงไว้ดึงถอยมา ใกล้ๆเดินมาพอไง
เดินไปเดินไปไม่เอา ขวาแทงถอยขาแทง
ถอยขาแทง ขา
ถอยขาแทง ถอยขาแทงถอยขาแทง เดินเดิน
เดินเร็วปังเป็นเลยปังเร็วเชี่ยเลยสุกเชี่ยเลย ไปมาไปมาเลยหลังมาเลย
เดี๋ยวก็หมดหมดแล้วนะ
เดินเลยไปเร็ว
เอาได้แล้วบัง
อย่าโยนตีนอย่าโยนตีนอย่าโยนตีน
ดึงมาดึงมา ดึงนี่ดึงขา ปองหมุนมาหมุนมาเชือกปองปองหมุนมาเชือกปอง
เอาแข็งแรง เดิน
ปองมีตีนด้วยเดินเดินเดิน
ตีนขวาด้วยตีนขวาด้วยตีนขวาด้วย
ปองมีตีนด้วยปอง ตีนด้วย
ตีนตีนขวาเดินทำไมอ่ะ
ตีนด้วย ปองมีตีนด้วยลูก ตีนขวาได้ตีนด้วยปองมีตีนขวาได้ลูก
เดินมามันหมดแล้ว
ดันดันดัน
มันหมดแล้วมันหมดแล้วอยู่ไม่ได้หรอก
ผ่านไปสองยกเท่านั้นเองนะครับเป็นเวลานะครับจะพอเป็นเวลายกนะครับ
นวดขาเยอะๆ
ก็มีชัยกับสิริรามเรียนคู่ต่อไปนะครับ
มอง มัดได้มัดหมุนเลยลูกมัดได้มัดหมุนเอาเหลี่ยมเลยนะพอมัดได้มัดหมุนเลยนะนี่เฮ้ยปัดมือมั่งดิเขาขวางไว้นะปัดมือออกต้องวางตีนได้ เข้าใจป่ะเขาค้ำคอตายอย่างเดียวเนี่ยปัดมือออกวางตีนเลยขึ้นเข้าไป นะอย่ายืนตีนอย่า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 ทำขยับออกตีนเลยเขากลัวหมัดออกตีนเลยลูก นะ อย่าเดินทื่อๆเข้าไปดินี่อย่าเดินทื่อๆเข้าไปฟังด้วยออกตีนด้วยเข้าในดิ้นสุดชีวิตเลยเอาให้เขาเหนื่อยให้เขาล้าให้เขาเหนื่อยเขาล้าเลยนะนะนะไม่ต้องลงล่าง ไม่ต้องลง นะจับบนได้ปุ๊บ มวยเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้เนี่ยพร้อมพร้อม อย่าไปห่วงหน้าอย่าอย่าอย่าจิ้มท้องตุ้มออกตีนอย่าลืมตีนลูกก้าวไปใกล้ๆก็เตะเข้าไปนะ นะมีมือช่วยไว้มือช่วยดัน อย่าให้เขาออกตีนสบายๆเลยมีมือช่วย นะ หมัดคูแต่เน้นตีนเน้นเข่า มัดได้หมุนเลยมัดได้หมุนตีเลยดิ้นมาอย่าไปอยู่ในเชือกอย่าไปอยู่ในเชือก ถอยขาแทงแรงๆเลย เดิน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 เร็ว ขยันดิ มันไม่ขยันนะ เร็ว เดินใกล้ๆเร็ว เดินดิ มัน มันไม่ขึ้นบนมันลงล่างทำไมวะ
ปังจับบอลปัง ปังจับบอล ปังจับคอปัง
ไปจับล่างทำไมอ่ะ
ผ่านไปสามยกแล้วต่อไปยกที่สี่แล้วนะครับ ร่วมยกสำคัญเลยครับคู่ต่อไปครับ ยอดมีชัย สอทวีทรัพย์กับ
เองยังไม่เหนื่อยเลยเพราะหมดสไตล์แล้วแล้วก็จ้องแต่ต่อยข้างบนบอกว่ามีจิ้มท้องมั่งมีอะไรมั่ง
สิงห์พี่รองเขาสวนดวงเรือน ท้ายด้วยเอกกระล่อน จินดามวยกับแกรนก้า
ไม่ให้ลงล่างไปลงทำไมอ่ะ
ลูกหนองกง
บอกว่าไม่ให้ลงล่างเราเป็นมวยเข่า ยืดเข้าไปยืดฝางแทงตรงเข้าไป ดันดิอ้าวแทงเขาทำคุณไปยืดฝางแล้วเขาเขาก็ฝางดันดิดันฝางเข้าไปเลยแทงเข้าไป แล้วยกจะไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยยกแน่แน่แน่ ฮะไม่มีเน้นเลยตุ้มตุ้ม ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยพอจับอะไรเขากันมึงก็ยอมมึงไม่ลากเขาออกมาไม่อะไรเลยนะล่างไม่ต้องลง เดินเดินไปขวางก็จิ้มท้องมั่งนะอย่าอยู่ใกล้ๆบังเลยบังปุ๊บเสียบเลยลูกนี้ไปไหนหมดอ่ะเขาเตะมาบังปุ๊บเสียบเลย ไม่ห่วงแต่ต่อยอย่างเดียวเลย ฮะแพ้นะ ต่อยอย่างนี้แพ้นะไม่ลงล่างก็ตีเขาไม่ได้แล้วตีก็ตีน้องแน่น้องแน่ทำไมไม่ถอยปัก ฮะ ฮะสู้ดิ ขวางไม่ได้ก็จับบนสู้จับบนไม่ได้ก็ขวาง ฮะ ดันเขาสิเป็นมวยไงไปยืนขวางอย่างนี้เขาก็สบายดิแล้วก็หมดปัญญา รู้ไหมเนี่ยอย่าห่วงแต่ต่อยหน้าเข้าใจไหม บังเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปมั่งเดินเสียบฝางแทงเข้าไปมั่งยิงเข้าไป นะตีนอย่าลืมใกล้ๆไม่หยุดเลย
ยกที่สี่ครับยกนี้ยกที่สี่ครับ
ลากเขาออกมา เดินแทงด้วยเดินแทง เดินทางเลยเดินทางยิงหมัดเลย หมดแล้ว เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วเอ้าเดินเร็ว มือไม่จับเลยยัดแม่ มือจับดิ มือมันไม่จับเลยเฮียป้า มือมันไม่จับเขา ไม่มีแรงเลยยัดแม่ แม่ เป็นไงล่ะเหือออกเออ
หมดยกที่สี่ครับ
ฮะมึงชกมวยเข่าเฮียอะไรเนี่ยกูบอกแล้วไหมเวลาปั้มเนี่ยมึงไม่มีเหือเลยมึงมัดเฮียอะไรเขามันเป็นมวยเข่ามึงไม่มัดเลยมืออยู่อย่างเงี้ยส้นตีนกันไม่รู้ แล้วขาก็ไม่มีแรง มือก็ไม่เอา แล้วมึงจะไปตีอะไรเขาได้อ่ะเขากันมาก็จบแล้ว ชกมวยห่าเลย บอกว่าเวลาปั้มเนี่ยนะเห็นผลไหมปั้มมันมีเหือ
คนแม่งไปปั๊บเล่นหมดอ่ะใครว่าทุกคนอ่ะ
มึงไม่ไม่รัดไม่ไม่เลื้อยไม่ชดตีนอะไรเลยมวยเข่ามึงป้ออย่างเดียวมืออยู่อย่างเงี้ย พอสู้หน่อยอะไรหน่อยก็ลงล่างอีกอะ ลงล่างอะไรต่อเดินต่อยนะ ต่อยไม่หยุดเลยนะดันเข้าไปต่อยท้องไปนะท้องมันก็ไม่กล้าต่อยเขาเขาจะตายมันก็ไม่กล้าต่อยอะไรมันก็ไม่เอา
ไม่ให้หมดหรอก
ฮะ
หมดหรอก
บอกให้เดินบังแทงมึงก็ไม่บังไม่เขาแทง
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ต่อยท้องต่อยหน้าเดินไปดันก็ออกไปต่อยท้องต่อยหน้า
รู้ว่า ทำได้ไม่ได้
ปั้มเล่น
เฮ้ยบ้าแบบบ้าปั้ม
ปั้มแม่งเป็นชั่วโมงเหือไม่มี เฮ้ยอย่าต่อยมั่ว หาจังหวะเดินดีๆเน้นๆเลย ดันเข้าออกไป
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
เขารอตายอยู่แล้วแม่ ต่อยดิ บอกให้ต่อยยัดแม่งไปปั้มต่อยหมัดดิ เฮ้ย บอกให้ต่อยหมัด ไปเลยไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย ลูกออกมาแล้วต่อยนี่
หมดยกสุดท้ายครับ ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ คุณปากน้อยสามีกำลังมา คู่ต่อไปพร้อมก็ออกไปได้เลยครับฝ่ายแดง